ในลักษณะของการเฮ็ดนาไปนะครับ อันนี้ก็มาอีกแบบหนึ่งครับ ย่างเลาะไปแล้วครับ เอ้า ข้าวนี่งาม ผมเห็นลูกปลาครับ เข้ามาเสิร์ฟเบาะเสิร์ฟเบ็ด นี่ฮะ ข้าว อันนี้แปลงฟุตบอลนะครับ 11 คน สี่สนาม คอเตอร์ปุ๊นะครับ ผมมาเบิ่งนี่ครับ บ่มีหยังครับ นะครับ มาเห็นแค่นี้ผมก็มีความสุขละ เดี๋ยวมาแซม เพราะมันห่างกันไป น้ำก็พอดีนะครับ นี่ครับ ข้าว นี่สีแซมซื้อมาให้ข้าวเจ้าหม่องนี้ ติดขอบคะน้าให้มันได้หลายนะครับ หม่องนี้นะครับ เดี๋ยวย่างเบิ่งข้าวเทิงนะครับ ข้าวไอ้ กข เอ้ย ไม่ กข ครับ ข้าวไอ้เหนียว เหนียวดอ งามเด้ ข้าวนะครับ กอไผ่ หน่อไม้ก็หลายครับ ได้หน่อไม้สี่ห้าหน่อ หกหน่อ ไว้ต้ม บ่มีเวลาเฮ็ด เดี๋ยวย่างเบิ่งก่อนครับ นี่แหละมาเบิ่งนา บ่เบิ่งก็บ่ได้ นี่ พี่น้องเห็นหรือยังครับ นี่ครับ เขียวบ่ครับ บ่แม่นหญ้านะครับเด้อ อันนี้ครับ ข้าวครับ ข้าวดอครับ เดี๋ยวมาเบิ่ง ป่ากะฮกจักหน่อย นี่ ข้าวนะครับนี่ กำลังงามชอุ่ม โอ้ อันนี้ไม่ได้ใส่ บ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมี บ่ได้ใส่สูตรหยัง เป็นปุ๋ยโบกาชิ เป็นโบกาชินะครับเด้อ นะครับ มันไผอยากฮู้จักโบกาชิ เดี๋ยวสิบอกวิธีเฮ็ดเถอะ แต่เป็นปุ๋ยพิเศษนะครับ ที่มนุษย์สร้างขึ้นมาเองนะครับ ใช้ธรรมชาติ ข้าวนะครับ ผลผลิตเม็ดใหญ่นะครับ ข้าวใหญ่นะครับ หญ้าก็บ่ขึ้นนะครับ ในการเฮ็ดนา อันนี้เอาผมย่างรอบๆ คูสระก่อน นี่ครับ ย่างไป <laughs> นี่แหละครับ ข้างผมกับปุมะแตง นี่ครับ ปุมะแตง นี่ครับ ข้าวครับ นี่บ่แม่นหญ้าเด้อ นี่ครับ ต้นข้าวครับ น้ำครับ ยังเจิ่งนอง มันเสมอเพียงกันนะครับ พี่น้องเอ้ย นะครับ โอ้ คักเด้ ข้าวนี่ นี่ ย่างไปครับ ไปเบิ่งนำกัน ในสิ่งธรรมชาตินี่ครับ บอกไปเลย แต่ว่ามันสิเปลืองต้นทุนจักหน่อยครับ ทุนไผครับ บ่แม่นทุนเฮาเด้ ทุนเจ้าของครับ ปีหนึ่งก็บ่ต่ำกว่า 30,000 40,000 ลงทุนไป บางคนถามว่าเป็นหยังคือบ่หื้อเขาเฮ็ดโลด แล้วก็ถ้าเอาข้าวกิน มันเบิ่งแล้วนะครับ มันมีคุ้มครับ เฮาเฮ็ดเอาดีกว่า เฮ็ดเอานี่คักกว่าครับ พี่น้องเอ้ย นะครับ เฮ็ดเอานี่คุ้มกว่า หนึ่งได้เฮ็ด สองได้จ้างครับ จ้างเขาไถ เขาหว่าน แล้วเฮาดูแลเอาครับ เรื่องน้ำ เรื่องบ่เรื่องปังบ่ปัง เบิ่งครับ ปีนี้น้ำปังครับพี่น้องเอ้ย นะครับ น้ำปัง ปังแน่นอนคักนะครับ นี่เดี๋ยวมาแซมข้าวเซอครับ อันนี้ข้าวเหนียวนะครับเด้อ เดี๋ยวถ้าเบิ่งผลผลิตก่อนเป็นจั่งใด เดี๋ยวนี้นะครับ หากก็ได้ 3 เดือนนี้ อีก 2 เดือน ประมาณเดือนธันวา เอ้ย พฤศจิกา ได้เกี่ยวนะครับ ได้เกี่ยวแล้ว อ๋อ อันนี้เป็นเหือใหญ่นะครับเด้อ เหือใหญ่อ้อม แต่ก่อนเป็นเหือขั้นกลาง อันนี้ก็เป็นเหืออ้อมไปนะครับ ลักษณะ นี่หญ้ามันก็มีอยู่นะครับ หญ้าปนข้าว แต่ส่วนมากข้าวครับสีงาม ออกเพียงสม่ำเสมอ โอ้ น้ำก็มีหมดนะครับ ช่วงนี้ฝนก็เที่ยวรินเที่ยวตก เที่ยวรินเที่ยวตกก็บ่เป็นหยังนะครับ นี่ครับ มาฮอดโหนา จับ โอ้ อันนี้ทาง นี่ทางสาธารณะ อันนี้บ่แม่นทางสาธารณะครับ ดินผม ดินนาผมนะครับ แต่ว่าเฮ็ดทาง แต่ก็คือเขาเที่ยวเอา นี่ครับ ดินแดนอยู่พี้ละ หลักหมุดอยู่นี่ อยู่นี่แหละครับ หลักหมุด หลักอยู่ไส อยู่นี่แหละนะครับ หลักหมุดแดนอยู่นี่ มันสิยาวไปนี้ครับ มันสิตัดไปนี่แหละนะครับ ที่ แต่ก็อันนี้ก็ยังสิเจินทางเข้ามา เพื่อเป็นทางมอไซค์เที่ยวเอา บ่เพื่อรถยนต์เที่ยว เพราะว่ารถยนต์ รถอ้อยมาขนอ้อยบ่ได้ครับ นี่ครับ ข้าวกำลังงาม <laughs> กำลังงามคักแบบพี่น้องเอ้ย เนี่ย ข้างเตออีกต่างหากครับ โอ้ อยู่เตอหัวป่าพุ้นครับ นะครับ มันสิมีผมปูหญ้าไว้นะครับ มันหยังขาวๆ โลกนี่ อ้อ เต็มโหนะครับ มื้อนี้เป็นวันว่างนะครับ เป็นวันเสาร์อาทิตย์นะครับ วันว่างของผมนะครับ มาอยู่นา อยู่เฮือนบ่เห็นผมดอกนะครับ ออกกำลังกาย บางคนว่าเตะบอล บ่ออกกำลังกายก็ได้ ผมเตะก็ได้บอลนะครับ ลงสนามก็ได้อยู่ เตะโมนอยู่นะครับ บัดนี้ก็มีอีกอย่างหนึ่งครับ เดี๋ยวสิบอก ปุ๋ยที่ดี บางคนว่าขี้งัวขี้ควาย ขี้หมูแหละ ขี้ไก่แหละ เพราะว่าชาวนานี่ เขามีการทดลองครับ ทดลองแล้วทดลองอีก วิจัยแล้ววิจัยอีก ปุ๋ยสูตรใดครับที่ได้ผล ปุ๋ยสูตรใดที่ไม่ได้ผล ปุ๋ยสูตรใดเฮ้อข้าวนี่เขียวอุ้มชุ่มนะครับ เพราะส่วนมากนี่นะครับ ดินมันสิมีทุกอย่างเลย มีธาตุอาหารนะครับ NPK N คือไนโตรเจนนะครับ NPK P คือโพแทสเซียมนะครับ แล้วก็แคลเซียม มีสามอย่างที่ต้องการที่สุดในพืชนะครับ แล้วก็ธาตุเหล็ก ธาตุอาหาร ธาตุย่อย ธาตุรอง อาหารรอง อาหารหลักนะครับ ในการเรียนเกษตรนี่ เราต้องปรับปรุงให้ได้ บางคนว่า อุ้ย ไปเฮ็ดไปสัง อย่าเฮ็ดทฤษฎีคักหลาย อย่าเฮ็ดอันวิชาการคักหลาย บ่แม่นวิชาการครับ เพราะผมศึกษามาแล้ว 4 ปี 5 ปี 6 ปีนี้ ที่เฮ็ดนา สิเข้าปีที่ 7 ฮู้แล้วครับ ดินพวกนี้มันเฮ็ดแนวใด มันจั่งได้ข้าว เพราะหม่องนี้นะครับ มันเป็นบ่เลย มันเป็นที่แล้ง สังเกตเบิ่งนาผม นี่ มีน้ำครับ มาเบิ่งนาเขาครับ ข้างๆ กันได้นี่ นี่ บ่มีน้ำครับ เขาก็เลยปลูกแตง นี่ เขาปลูกแตง อันนี้คือข้อเปรียบเทียบ บ่แม่นว่าเฮาเตอเลิกกว่า ไฮ่นาส่ำกัน เป็นหยังเขาบ่อุ้มน้ำนะครับ พ่อผมก็เลย คือเทวดาน่ะ ซี้หม่องนั้น ก็เลยมาซี้หม่องนี้ครับ น้ำครับ บัดนี้น้ำนี่เฮาเป็นหยัง สระขุดเฮ็ดหยัง บ่เสียดายดินเจ้าบ่ ดินที่ขุดสระมานี่นะครับ นี่นะครับ ถมทางไปเรื่อยครับ ถมไปเลยครับ ถมไป ก็เลยเป็นทางที่มาของทางนะครับ ทางเที่ยว คือเฮ็ดไว้ใส่ปุ๋ยครับ ขับรถยนต์ไป ลงไปพุ้นนะครับ ฝังไว้ <laughs> ฝังไว้นะครับ แล้วก็เทถมกลบ เสร็จแล้วก็เอาปุ๋ยลงในไฮ่นา นี่แหละครับ ผู้ไทยนะครับ อันนี้นาผมอยู่บ้านนาขาม แต่บ้านผมอยู่พันนานะครับ เป็นหยังคือต้องมาคู่เทื่อ บ่มาบ่ได้ครับ ปลาอยู่นี่บ่ธรรมดาครับ ปลาธรรมชาติ ปล่อยไว้ตั้งแต่เหิง บ่เคยสูบ น้ำบ่เคยแห้ง นี่กับ โอ้ เกือบ 7 ปี 8 ปี น้ำเต็มปลอแบบนี้ตลอด สูบนู่นเลยกะยา เพื่อเห็นกะยาครับ น้ำประมาณ 4 เมตร 5 เมตร น้ำลึกครับ 5 เมตร น้ำขึ้นมาตลอด เดี๋ยวผมสิเฮ็ดเยิบถนนหนทาง เฮ็ดเจอๆ ให้มันงามนะครับ เบิ่งฝนกะครึ้มๆ นะครับ ที่เฮ็ดไปกะนี่แหละครับ เบิ่งคลิปไปเพื่อกะมีความรู้กะบอกผมแหน่เด้อ คอมเมนต์มาแหน่ ใต้คลิป คอมเมนต์มาเลยครับ ว่าเฮ็ดอันนั้นเฮ็ดอันนี้ เฮ้ยเจ้าเฮ็ดอันนั้น บ่ต้องบอก บอกมาเลย เฮ็ดได้เบิดนะครับ แต่ที่สำคัญที่สุด ถ้ามันเพิ่มมาอยู่หม่องนี้แล้ว อยู่ในป่า อยู่ในหลืบ หาความสุขในตัว ความสุขในตัวเอง คักนะครับ คัก คักในที่นี้มันคือมันมีความสุข มันสดชื่นนะครับ ได้เห็นบรรยากาศนะครับ ทุ่งนา เสียงเขียด เสียงปลาบ่อนนะครับ เสียงเขียด เสียงกบ โอ้ คักนะครับ โอ้ นะครับ พ่อผม เพิ่นสิไปเป่งน้ำ ปิดน้ำครับ อันนี้ครูกังวาน คุณครูกังวานนะครับ เพิ่นสิบ่หยุดนิ่ง ต้องทันนะครับ ต้องฮู้ใจเพิ่นนะครับ มีผมผู้เดียวแหละฮู้ใจเพิ่น คนใจฮ้อน ผมก็ต้องฮ้อนนำเพิ่น เร็วปุ๊บปั๊บนะครับ มันก็เลยเป็นนิสัยนะครับ เพิ่นสิบอกคำนวณจั่งซั้นจั่งซี้ไว้นะครับ อันนี้ก็คือน้ำนี่ เอาไว้ใช้ ใช้ตอนไหน คือเวลาน้ำแห้งอยู่ที่ ข้าวกำลังขึ้นครับ ข้าวกำลังงาม ประมาณสัก 2-3 เดือน ประมาณเดือน เดี๋ยวกันยา กันยาเข้าสู่ตุลาคม เดือน 10 ผมก็ต้องสูบน้ำนี่ครับ เลี้ยงข้าวหมดเลยครับ มันมีสามสระครับ เฮือเตอร์ก็มี โอ้ เฮือผม ต้นดู่ อันนี้ต้นสักนะครับ ผมสิตั้งไว้แล้วว่าต้นสักมงคล ต้นดู่มงคลครับ เฮ็ดไว้นะครับ ในสิ่งที่สำคัญที่สุด โอ้ นะครับ โหนนะ นี่หญ้าซึ่งก็มีเหงื่อแล้วครับพี่น้อง นะครับ นี่แหละครับ ในการที่ เอ้า เดี๋ยวกันนะครับเด้อคนครับ